ได้ยินเสียงปะพอนะ Cedar waxwing ฟังเสียงเขา กราบกราบกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมบิ๊กอ้วนนะอ้วนเกมมิ่งมาเล่นเกมไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wingspan ต่อนะครับ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับมาเรามาเริ่มเล่นกันนะครับ วันนี้ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะลองเล่นแบบรับฝีมือดูก่อนที่จะไม่ได้เล่นนานนะก็มาใช้ระบบเดิมเหมือนเดิมนะก็คือเป็น เอ ไอ แบบยากสี่ตัวนะครับรวมเราด้วยเป็นแบบคนก็จะเป็นห้ามา เริ่มเล่นไปด้วยกันเลย จาก อี พี ที่แล้วผมได้ที่สี่เกือบลองบวยมา อี พี นี้ผมก็จะแก้ตัวนะอืมเนี่ยได้ของดีถ้าผมได้จั่วตัวนี้หรือตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าตาสุดท้ายเห็นปะมันเป็นโบนัสนกถ้วยด้วยเอาไข่ลงนกถ้วยโอ้สำหรับผมแม่งแบบสุดยอดเลยถ้าขึ้นตัวดีๆให้เลือกห้าตัวแรกดีๆผมว่าถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ที่สามแต่เราเราไม่ได้ที่สามเราอยู่อันดับที่สาม อี พี นี้น่าจะเล่นง่ายกว่า อี พี ที่แล้วยังไงก็ไม่ขอลองบวยนะอย่างน้อยๆขอที่สามก็ยังดีนะมาดูว่าการจะขึ้นไหมจะเป็นใจให้เราไหมที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด Subscribe นะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยเพราะว่าเกมที่ผมเล่นนะครับส่วนใหญ่คนที่จะมาดูเป็นคนที่ยังไม่ได้ติดตามผมอยู่เลยนะครับเป็นสัดส่วนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนใหญ่เข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้ติดตามยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการกดติดตามนะครับป่าโอ้ผมได้นกถ้วยอีกแล้วใครลงไข่นรกนกถ้วยผมก็จะได้ลงด้วยโอ้โหก็โอเคนะแต่มันก็ใช้ได้แค่ใบเดียวเอง เหนื่อยอีกแล้วตัวนี้ก็ยังได้อยู่อ่ะเหมือน อี พี ที่แล้วเลยนกตัวเนี้ยความสามารถเอามา อี พี นี้ผมก็จะลองเล่นดูนะโบนัสก็โหดอีกแล้วลงในน้ำกับลงในต้นไม้ส่วนใหญ่ผมไม่ชอบลงน้ำกันผมลงในน้ำดีกว่าเพราะว่าผมจะลงในน้ำเยอะกว่าเอาอาหารไปด้วย มา มาถึงตาแรกผมก็จะจั่วนะผมว่าผมจะจั่วอันนี้แหละแล้วรอบต่อมาก็จั่วอันนี้ถ้ายังอยู่นะถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเอาอันใดอันหนึ่งอะสักอันหนึ่งแต่ผมก็ต้องหานกถ้วยเยอะๆน่าจะได้โบนัสยากรอบแรกนะดูยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้สู้เว้ยมาฟังเสียงนกไปด้วยกันนะครับ มาเลยแต่คนจั่วมีจะโอ้มีการ์ดใบเดียวเลือกเลือกอาหารทั้งสี่ใบผมจั่วกัน มันดีทั้งแต่ที่มันจะดีตรงที่มันลงแต่นี้ก็คือมันได้เบิ้ลก็เอาตัวนี้แหละก็เป็นหนึ่งเป็นสองนกทุ่งผมลงได้ผมก็จะเพิ่มตัวนี้ก็จะเป็นสามนี่ตัวนี้ก็ดีผมชอบผมชอบตัวเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเลือกได้ไงแต่มันก็ต้องมีอาหารเหลือลองดูกันอาหารมันจะเหลือไหม อุ้ยเยอะเลย ผมก็จะเอาจั่วอีกใบหนึ่งจั่วตัวนี้นะด้วยจั่วตัวนี้นะแล้วผมก็สบายละมีเป้าหมายแต่ turn แรกๆผมว่ามันน่าจะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะความรู้สึกผมลองดูว่ามันจะเป็นไงนะ มาจ่วยใบหนึ่ง เป็นตามแผนเลยทีนี้โอ้โห ลองดูว่าเอฟเฟกต์เขาจะเป็นยังไงแต่เสียงนกเกมนี้มันก็เพลินนะมันแบบมีเรื่อยๆมีตลอดเลยสำหรับคนที่แบบอยากเล่นเกมแบบสงบสงบแนะนำ หาลงไปเกาะตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงปะพอนะ มันเป็นนกเอ่อ junipertitmouse ถ้าผม อ่านชื่อผิดยังไงขอโทษด้วยนะครับ โอ้โหมีคนทำเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะ ลงนกตัวแรกใช้แต่เอฟเฟกต์กันทั้งนั้นเลย junipertitmouse มันเป็นชื่อนกที่แปลกนะ มันเป็นนกตัวเล็กๆลองฟังเสียงดูนะว่ามันจะเป็นไง โอ้แล้วก็เสียงแปลกๆอยู่อะเป็นเป็นเสียงสำหรับนกตัวเล็กๆนะผมว่ามันก็โอเคนะ มา ก็ จะลงนก โอ้ยได้แต่นกดีๆอ่ะอ่ะนก ผมก็จะเก็บเป็นตัวที่สี่ เดี๋ยวเราค่อยไปจั่วอาหารอันนี้ก็คือเขาทิ้งไข่เขาไม่ได้ทิ้งไข่เขาวางไข่ได้หนึ่งฟองบนตัวตัวของเขานะ เหลือสี่เทิร์น ไม่เอา ธัญพืช อ๋อทิ้งได้ใบนึง ผมก็จะเอาหนอนนะเพราะว่าผมมันจะเก็บธัญพืชขึ้นไปอีกอันหนึ่งต้องเหลือ ธัญพืชหนึ่ง เนี่ยที่ผมบอกมันจะเก็บขึ้นบนหลังเพราะว่ามันไม่เหมือนเออความสามารถตัวที่เขามีให้เลือกไว้แกะที่บอก มันจะเลือกได้ว่าจะเก็บขึ้นหลังหรือว่าจะเก็บเป็นอาหารของเราตัวนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ตัวดีที่บอกว่าเก็บขึ้นหลังถึงตรงนี้มันจะได้เยอะแต้มแต้มนกเยอะแต่มันก็เอฟเฟกต์มันก็ไม่โอเคไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะมาผมก็ลงตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ ก็จะลงเป็นหนอนเพราะว่าตัวอื่นน่ะเห็นปะ มันใช้ธัญพืชเยอะมาก ผมจะลงก่อนแล้วตาหน้าผมก็จะลงตัวนี้ถ้าเราเอาไข่ลงเราก็จะได้ลงหรือว่าคนอื่นเอาไข่ลง บนไอตัวทำรังเป็นถ้วยอย่างเงี้ยก็จะได้ลงด้วยสำหรับผมโอเคเลยแต่ตาแรกที่ผมลงไว้เนี่ยคือผมอยากได้โบนัสด้วยนะเนี่ยอันนึง เพราะว่ามันจะได้ยาก หนอนขาดแคลนมีแต่คนหยิบหนอน นกไม่ค่อยดีละคิดถูกที่สามตาแรกที่ผมเลือก เก็บนกอย่างเดียวเลยนะหยิบนกผมต้องเรียก ไข่ก่อนไข่แล้วผมก็ มาไว้ฝากไว้ที่ตัวนี้ถ้าทิ้งอาหารก็ได้ไข่เพิ่มอาทิ้งดีกว่า เนี่ยแล้วก็ได้วางไข่ฟองหนึ่ง เท่ากับว่าเล่นแค่รอบเดียวนะได้โบนัสไข่สองเลยก็เป็นสี่ลูกก่อนแต่แรกๆอ่ะนกมันจะน้อยอยู่แล้วเป็นผมผมก็เลยคิดว่าเออเออมันยังไงมันก็มีโอกาสได้โบนัสเยอะ สี่แต้มก็สำคัญนะ ชอบผมว่าผมอาหารได้น้อยด้วยส่วนใหญ่ นี่แต่มันเป็น ตัวบนตัวบนก็ยังโอเคทิ้งไข่ฟองนึงแต่ผมอยากลงตัวนี้ไว้ก่อนนะโอ้ยแต่มันก็เป็นโพ โพงนะโอ้เสียดายเลย โอ้เห็นไหม อดแล้ว ได้ที่สองได้สองคะแนนก็ยังดีว่าเฮ้ยได้หนึ่งคะแนนด้วย โอ้ย มาช้าไปเทิร์นเดียวเอง ไม่งั้นได้เสมอละแล้วก็แบ่งครึ่ง เห็นไหม ว่านกทำรังอ่ะ ในการ เจาะเงี้ยมันหายากด้วย ลงไปก่อน ผมก็ต้องลงนกจากถ้วยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะเป็นลงได้ตาหนึ่งก็เป็นสามตัวเอ้ยไม่ใช่สามตัวสามฟองสามฟองเป็นอย่างน้อยเพราะเนี้ยมันลงได้สอง แล้วก็หนึ่ง ต้องหาที่เก็บไข่อ่ะอย่างเยอะต้องหานกถ้วยโอ้นี่ไง โอ้แต่ลงบนตัวมันอีกอ่ะ ถ้าลงบนตัวมันผมไม่ค่อยชอบ ไป ธัญพืช ยัง ได้เก็บก็ยังดีแต่ผมอยากได้ตัวเนี้ยมากกว่า น่าจะเอาต้นไม้เนี่ยดูทรงแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นเลย แต่อันนี้ก็ลงไว้แก้แก้ขัดข้างบนก็ได้นะ เอาไง เห็นไหมมีคนลงเราก็ได้ลงด้วย ชอบตรงนี้แน่แหละ ไข่มันจะไม่ขาดมือ เบอร์รี่ อ๋อไอตัวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องมี ธัญพืชมันก็เก็บขึ้นหลังได้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งตลอดก็ดีนะถ้าอย่างนั้นอะ ถ้ามันสามารถไม่ไม่ต้องใช้ตัวอาหารที่เหลืออยู่มันเก็บขึ้นหลังของมันอัตโนมัติผมว่าดีเลยใบเนี้ย แต่ผมอยากได้เก็บเป็นเป็นอาหารด้วยมันจะดีกว่าแต่มันก็ดีดีอย่างนึง ถ้าเราจั่วบ่อย ไม่มีใครฆ่าเลย ถ้าฆ่ามาผมก็ได้อาหารเพิ่มเนี่ย เนี่ยได้ลงอีกแล้ว ตัวนี้ก็ดี แต่ผมจะลงตัวนี้ดีกว่า มันเป็นเอฟเฟกต์ แล้วมันก็เก็บได้เยอะด้วย แล้วก็ค่อยลงตัวนี้ เกมนี้ผมจะเป็นรวยไข่มากเลย นี่ไงเห็นไหม ผมจะลงตัวไหนก่อน ลงเป็ดก่อนดีกว่า ลงเป็ด เพราะว่าจะได้จั่วการ์ด จั่วทุกคนมันก็ยังโอเคอะ จั่วการ์ด นี่ถ้าเกิดมีใครลงนกได้อาหารเพิ่ม ผมดูก่อนตาท้ายผมอาจเอาจะเอาเอฟเฟกต์นี้ก็ได้ นี่ได้ไข่ ถึงบอกว่ามีสามตัวเนี้ยไม่ขาดแคลนอะ นี่เราเล่นเอฟเฟกต์ปุ๊บ เราก็ได้ลงอีกสองใบ โอ้ ขาดเบอร์รี่เอง ผมจะลงนะ เพราะยังไงมันก็ไม่ได้ใช้ ลงเรียก
Cedar waxwing. Cedar waxwings are one of the only birds in North America that eat exclusively fruit.
อ๋อ เป็น เป็นนกที่ผมยังไม่เคยเล่น มันถึงมีเสียงอ่าน เข้าใจละ ซีด้า แว็กวิง ฟังเสียงเขา ก็พอนะ อ๋อ ผมได้เล่นคนแรก ชอบนะ เสียงมันแบบเป็นเหมือนกับนกตัวเล็กๆอะ มันพอดีอะ เจอแรงดำผมก็ไป โอ้ยมันยังดีกว่าตัวที่แล้ว อี พี ก่อน อี พี ที่สองมั้ง ผมไม่แน่ใจผมเล่นเออเสียงแบบน่ากลัวมากที่ผมเคยบอกไว้ตอน อี พี หนึ่งอะ แล้วพูดตอน อี พี หนึ่งมาเจอตอน อี พี สองที่มันเป็นแรงโอ้โหแบบน่ากลัวมาก ผมมาดูเป็ดผมเนี่ย มันเป็นชื่อไทยพั่วเหนือ พั่วเหนือ เสียงมันแปลกๆอะ ลาลีต่อหม้อเฮ้ยชื่อไทยไม่โคตรแปลกเลย แต่สีนกมันสวยมากอ่ะมันออกเป็นฟ้าฟ้าเห็นไหมแล้วก็เป็นลาย เล่นสลับสลับอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันมันสวยนะ สำหรับผมอะเสียงร้องก็เพราะด้วย แต่ตัวนี้เสียงมันจะเบาๆหน่อย ผมเล่นต่อผมถึงไหนแล้วนะ ฟังเสียงนก ยาวเลย อ๋อหาอาหารลงนก ไม่เป็นไรไม่ครบก็ไม่ครบ ผิด อ๋อทิ้งการ์ดเราได้เบอร์รี่ผมไม่มี ข้ามผมจะข้าม เก็บอาหารเก็บยาพืช นี่ได้อาหาร ครบพอดีเลยเนี่ยแหละผมถึงชอบ ผมถึงรักพวกอีไออีแรงอะไรพวกนี้พวกที่ได้ของ อืม ตัวที่สี่ลงไป เลือกโบนัสพี่จริงๆน่าจะเลือกต้นไม้ถ้างั้นนะโห ตานี้ก็ไม่คิด ไปวางบน ตาผมผมก็ลงยาวๆไปไข่สองนะ ถ้าไข่สอง เอา สองเอาสองอัน เอา เอาไข่สองก็เอาสองอันเนี่ย เสียงมันแปลกๆอ่ะ นะ เหมือนนกกระทา นี่ได้แล้ว จะลงไข่รัวๆแล้วนะ ให้นก ได้เบอร์รี่ได้จั่วการ์ด โอ้นกต้นไม้น้อยอ่ะผมน่าจะแพ้ ต้องหา นกไปลงบนต้นไม้เพิ่ม อ้าว อ๋อลงกดได้สองเห็นไหมที่ผมบอกเอฟเฟกต์นกตัวเนี้ย ลงได้สองฟองเลยนะ แล้วมาบวกอันนี้อีกหนึ่งเห็นไหม เอ้ยมาบวกอันนี้อีกหนึ่งอันนี้มันต้องให้คนอื่นมันไม่ใช่เรา ต้องเป็นคนอื่นอ๋อ อันนี้ต้องเป็นคนอื่น เพราะว่ามันเป็นสีชมพู ต้องเป็นคนอื่นเล่นเราถึงจะได้ มันก็โอเคอะที่บอกอะรอบนึงก็ได้ประมาณสามฟองถ้าเกิดเยอะสุดนะถ้าเกิดน้อยสุดก็ได้สองฟอง แต่มันก็โอเคลงหนึ่งด้วยผมว่าตัวเนี้ยทีเด็ดเลย ได้อาหารขาดหนอนโอ้โหไม่มีหนอนเอามี นี่ไง นี่ไงที่บอกเห็นไหมมันก็ได้อีกฟองหนึ่งเลย ก็ใช้ได้เลยนะโอเคอยู่ นี่ไงแล้วไอ้นี้ก็ลงบนจบละ โอ้ชีวิตสบายแล้วผม หาทุ่งอีกอีกตัวหนึ่งมาลงเอาอันไหนมาลงทุ่งได้อะ ขาดตัวหนึ่งมาลงทุ่ง อันนี้ถูกแล้ว แต่ต้องเอานี้ออก จะลงเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าผมจะทำเอฟเฟกต์อีกเยอะ นี่เหลืออีกสอง turn น่าจะชนะ ผมเป็นหกละเขาเป็นห้าเห็นไหม เพราะว่าผมเอามาอีกสามเป็นเก้าผมว่ายังไงก็ไม่แพ้โบนัสรอบนี้ต้องเป็นของผมอ่า อืม อ่าวาง อันนี้ก็วางได้สอง อ๋อ วางได้ตัวละฟอง โอเค วางได้ตัวละฟอง สำคัญไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็วางให้ตัวหนึ่งก็ได้ ครบเก้าเห็นไหม ตามแผน รวมเป็นสิบ อ่า ครบสิบ เออ ครบสิบ ไม่ใช่ครบเก้า อีกสาม อ๋อ มันเป็นเจ็ด โอเค เฮ้ย เอาอะไรดี อันนี้พืชแล้วไง ไข่ยี่สิบเจ็ดเหรอ เออ อยากได้นกมาลง ทุ่งอีก ตัวหนึ่งอะ เอานกมาลงทุ่งได้สองแต้มอ่ะ เสียไข่สองแต้ม ได้ไข่มาสาม เห็นไหม เห็นไหมล่ะ มันไม่พอแล้วอะ มันต้อง ที่บอก มันต้องเอาใช้ไข่ ตัวเนี้ย ยังไงผมก็ต้องเอามาดูทรงละ ผมลองดูก่อน อาจจะมาไว้ตรงแม่น้ำ ไอ้ทะเลสาบใช่ มาไว้ตรงบึงก็ได้ เขาเรียกอะไร แหล่งน้ำ เออ มาไว้ตรงแหล่งน้ำ เที่ยง โอ้โห จั่วสองทิ้งหนึ่ง มาได้เลยตอนนี้ เล่นเอฟเฟกต์ก็น่าจะได้อยู่นะ จั่วทอง จั่วสองทิ้งหนึ่ง ลงอีกแล้ว เต็มแล้วอะ แถวบนเต็มหมดละ เหลือแถวล่าง ยังไงก็ต้องลง ไอ้ทะลุไปสิบเลยจ้า ตานี้ขอที่หนึ่งนะจ๊ะ ได้การ์ดดีตั้งแต่ต้น turn มีความรู้สึกนี่ไง ยังไงก็ต้องลงแหละ แต่มาลงตรงนี้นะ
Red-winged blackbird. Blackbird flocks can include hundreds of thousands of birds.
แสดงว่ายังไม่เคยได้ให้ ถ้านกตัวไหนลงครั้งแรกมันจะขึ้น โอ้ยเห็นไหม ถึงบอกว่ามันที่เก็บมันไม่พอ เอฟเฟกต์นี้มันต้องใช้นกเยอะเลย Red wing ก็ปีกปีกสีแดงเหรอ blackbird นกสีดำปีกแดงเหรอ ชื่อภาษาไทย เสียงมันก็แปลกๆเลยนะ เออ ผมจะเอาอะไรวะ อ๋อ เอาตัวนี้ เหมือนกับว่าเงินเหลือละ เราเงินเหลือ อีกสาม turn ผมก็เอาไข่รัวๆ ผมก็ชนะแล้วเนี่ย วางอีกแล้ว ไม่มีที่วางแล้วนะ ยี่สิบ สามสิบสี่ฟองอะ ผมอีกสาม turn สิบสอง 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 บวกอีกเก้า ยี่ เอ้ย เก้า ยี่สิบเอ็ด มันน่าจะเกินอะ ดูแล้วเอฟเฟกต์อะ ถ้ามันเป็นตามแผนนะ ก็เอามาตรงที่ตัวนี้ ลงตัวนี้ให้หมด เห็นปะ มันก็ไม่พอแล้วอะ ลงตัวมันเอง ตัวนี้ก็ลงได้อีกสอง หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็ลงได้อีก เห็นปะ ผมบอก ลงอีกตาเดียวมันก็ครบแล้วอะ ผมต้องหานกมาลงเพิ่มอีกตัวหนึ่ง สิบห้าแล้วผม ยังไงก็แชมป์แล้วอะ อยากได้นกถ้วยอะ ถ้าผมจะลงผมลงตัวนี้ดีกว่า ไข่มันเยอะดีนะ แต่มันได้ศูนย์แต้ม แต่มันแบบไข่เยอะ ลงได้เยอะ เอาหน่อย เก็บเผื่อไว้ ลงได้อีกแล้ว หมดแล้วอะ ถึงบอกว่า มันต้องใช้นกถ้วยแล้วอะ มันต้องหานกถ้วย อ่า ลองหานกถ้วยทีหนึ่ง ผมจะเอา เอาโบนัส แล้วก็หานกถ้วย หานกถ้วย อ่า ทิ้งไข่ก่อน ว่ายังไงไข่มันก็เหลือ นี่ไงนกถ้วยได้แล้วตัวหนึ่ง วางอันบนด้วย จั่วสอง ได้ของดีตอนสุดท้าย นี่อีก จั่วสอง แล้วก็ทิ้งหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง ทิ้งตัวนี้ อันนี้ก็จั่ว คนละไอ้คนละใบ ตัวนี้ทิ้งการ์ดใบหนึ่งได้ไข่หนึ่งตัวนี้ก็ดีนะนกถ้วยผม ผมว่าผมเอาโบนัสดีกว่า ทิ้งอันไหนดีวะทิ้งอันนี้แหละ แต่ไข่มันเต็มแล้วนี่หว่า <laughs> ผมไปหมดแล้วสมองสมองผมจะทิ้งการ์ดทำไมวะ ในเมื่อไข่มันเต็มหมดแล้วอะ สิบหก เนี่ยมันเต็มหมดแล้วมันไม่มีแล้วมันทิ้งไม่ได้เอ้ยมันวางไม่ได้แล้ววางไข่ออกไข่ไม่ได้แล้วจะลง เป็นโบนัสดีกว่าเผื่อได้ของดี เดี๋ยวไข่อีกสองฟอง มันก็ต้องมีคนมาลง เชื่อผมดิ นี่ไงนกถ้วย <laughs> โชคดี ได้เจ็ดแต้มผมลงนกถ้วยเต็มเลยหกตัวใช่ไหม หกตัวเจ็ดแต้มหนึ่งสอง ยังไม่ได้ดูเลยสิบสี่ อ๋อผมเป็นคนสุดท้ายเลยนี่หว่าลุ้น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  นี่ไงบอกแล้วที่หนึ่ง อี พี นี้เรากลับมาเป็นที่หนึ่งได้แล้วครับ เพราะว่าผมดูทรงรู้เลยตั้งแต่แรกที่บอกอะดวงมีนะ ดวงมันขึ้น คอมโบเราไม่มีคนแย่งการ์ดเราตอนเออรอบแรกด้วยรอบแรกแบบมันออกมา มันเหมือนถ้าเป็นคนเล่นมันมันต้องมีคนขัดแต่นี้มันเป็น เอ ไอ ปุ๊บมันไม่มีคนขัดเราก็เลยได้ทั้งนกเยอะได้ไอ้โบนัสด้วยโบนัสจากการ์ดอีกแล้วก็จบเกมอีกแล้วก็ไข่ที่ผมบอกอีกยี่สิบเจ็ดอ่ะเยอะสุดแล้วอะแล้วก็มาได้เป็นพวกอาหารที่นกเก็บไว้ด้วยก็โอเคนะ อี พี นี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมนะครับใครชอบ อี พี แบบนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อี พี ต่อไปผมจะเล่นเกมนกจะได้นกตัวไหนก็ใครชอบเสียงนกก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดถูกใจนะครับ อี พี นี้ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ผมได้สักห้าสิบไลค์นะครับอยากได้มากๆเลยห้าสิบไลค์อาจจะเยอะไปอ่ะ TikTok TikTok ขอยี่สิบไลค์พอขอให้ผมสักยี่สิบไลค์นะครับ อี พี นี้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผู้ชมทุกคนจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับบิ๊กอ้วนนะอ้วนเกมมิ่งมาเล่นเกมไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ไปนอนละเจอกัน อี พี ต่อไปครับบ๊ายบาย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 ไปละ